ในเรื่องของ harrypotter ตอนที่สเนปยื่นมือมาจับนาซิซามาฟอยเขาทำอะไรกันนี่เรียกว่าปฏิญาณไม่คืนคำปฏิญาณไม่คืนคำเป็นการสร้างพันธสัญญาระหว่างผู้วิเศษทั้งสองคนว่ากันว่าค่ะมันเดิมพันด้วยชีวิตและผู้ที่ทำพันธสัญญาร่วมกันนี้จะไม่สามารถคืนคำหรือเปลี่ยนแปลงข้อตกลงในสัญญาได้หากมีผู้วิเศษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งละเมิดสัญญาหรือไม่ทำตามข้อตกลงกันในตอนต้นเขาคนนั้นค่ะก็จะต้องตุยเลยการทำปฏิญาณไม่คืนคำค่ะจะสร้างรอยแผลบนมือของผู้ทำพิธีเพื่อเป็นสัญลักษณ์บ่งชี้ถึงการทำพันธสัญญานี้ริ้วของเวทมนต์จะพันรอบมือของผู้ที่ทำพิธีราวกับเส้นลวดร้อนค่ะซึ่งแผลนี้จะไม่จางหายไปแม้ว่าคู่พันธสัญญานั้นเสียชีวิตไปแล้วนอกจากนี้ค่ะการปฏิญาณไม่คืนคำจะยังถูกกล่าวถึงในโลกเวทมนต์กว่าสามครั้งด้วยกันนั่นคือช่วงปี
ค่ะ ระ โดย ที่ ที่ ค่ะ ไป นอก คำ
หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง ถูกกล่าวถึงในภาพยนตร์สัตว์มหัศจรรย์โดยยูซุฟคามาได้ทำพันธสัญญากับพ่อของเขาซึ่งเขานั้นจะต้องไปคิวลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคอวัสเรแตรงผู้พรากแม่ของเขาไปให้ได้ช่วงปี
มา ซึ่ง ได้
หนึ่งเก้าแปดห้าถึงหนึ่งเก้าแปดหก เฟร็ดกับจอร์จเคยลองทำปฏิญาณไม่คืนคำกับรอนหนหนึ่งในช่วงเมื่อตอนที่รอนอายุได้เพียงแค่ห้าขวบรอนเกือบจะทำมันสำเร็จแกสิทธิ์เตรียมพร้อมและเขาก็จับมือกับเฟร็ดแล้วด้วยที่อาร์เธอร์วีสลีย์พ่อของเขาจะเข้ามาเห็นเสียก่อนค่ะและนั่นเป็นครั้งเดียวที่อาร์เธอร์มีท่าทางที่โกรธที่สุดเฟร็ดยังบอกด้วยว่าก้นใสของเขานั้นไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกเลยนับตั้งแต่นั้นมาในช่วงฤดูร้อนปี
กับ ไม่ ก่อน เขา ค่ะ
หนึ่งเก้าเก้าหก ของ harrypotter กับเจ้าชายเลือดผสมค่ะสเนปได้ทำปฏิญาณไม่คืนคำกับนาซิซามาฟอยภรรยาของรูเซียมาฟอยให้คำมั่นสัญญาว่าจะช่วยเหลือและปกป้องเดรโกโดยมีเบรทริกเรสแตงเป็นผู้ร่ายคาถาให้ค่ะ
เพื่อ ด้วย